นี่ค่ะพี่น้องดอกหนึ่งโอ้นี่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 ว้ายหลายแฮง แล้วก็เป็นเทื่อแรกที่เห็นเห็ดตัวนี้นำนะคะ เนี่ยต้องห้ามกินดิบนะคะ เพราะว่ามันสิมีสาร สวัสดีค่ะพี่น้องทยาเองเด้อจ้ะจากเมือง Atlanta รัฐจอร์เจียประเทศสหรัฐอเมริกา เดี๋ยวมื้อนี้ทยาสิไปเก็บเห็ด morel นะคะ บางคนออกเสียงมาราว บางคนออกเสียง morel นะทยาสิออกเสียง morel นะคะ
Morels.
มื้อนี้สิไปเก็บเห็ด morel นะคะ เป็นการเก็บเห็ดนี่ครั้งแรกนะคะ แล้วก็เพิ่งไปพ้อเมื่อวานเนี่ยนะคะ สิเก็บมาศึกษาแล้วก็สิลองกินเบิ่งนะคะไปค่ะพี่น้องเดี๋ยวไปเก็บเห็ด morel กันค่ะ ผู้ใดมาเตะมันเนาะนี่ <laughs> รู้สึกว่ามี โอ้นี่ตอมัน ที่มาพ้อมื้อวานนี่ค่ะตัวนี้ คิดว่ามีคนเตะมันเด้อค่ะนี่ มีคนเตะมัน เห็ดตัวนี้เป็นเห็ดที่หายากเด้อค่ะพี่น้อง เป็นเห็ดที่หายากนะ แต่ละมีด มีดก็เสียค่ะ ตามจริงเห็ดตัวนี้นี่มันต้องตัดเอาเด้อค่ะนี่ มันต้องตัดพอดีเฮ็ดมีดเสีย เดี๋ยวสิตัดแล้วก็เดี๋ยวสิเอาไปเฮือนไปศึกษาเบิ่งเลยจ้ะ นี่ค่ะดอกหนึ่ง ฮะ นี่ค่ะดอกหนึ่ง เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยว
Mommy, why are you far away?
อู้นี่ค่ะ อ๋อมันหลีอยู่ใน ใบไม้ นี่มันกำลังออกเลยค่ะพี่น้อง นี่มันสิเป็นกลวงๆเด้อค่ะ ถ้าเห็ดที่มันกินได้นะ วิธีระวังของเห็ดพวกนี้ค่ะ มันสิมีเห็ดที่คล้ายตัวนี้ค่ะ ที่มันเป็นพิษ มันสิมีลักษณะคล้ายๆสมองยักษ์คือกันนะ แต่ว่ารูปทรงมันสิบ่เป็นแบบนี้ นะคะแล้วก็รู้สึกว่าตัวนั้นที่เป็นพิษนี่ผ่าออกมา มันสิบ่กลวง ตัวนี้ผ่าออกมามันสิกลวง เดี๋ยวสิผ่าให้เบิ่งเด้อค่ะ พอดีเฮ็ดมีดเสีย นี่ค่ะแล้วก็ถัดมานี่ค่ะทั้งพี่น้อง ทั้งพู้นนะคะก็มีดอกหนึ่งด้วยจ้ะ นี่อีกดอกหนึ่ง ดอกนี้นี่มาพ้อเมื่อวานมาพ้อเมื่อวาน เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยวสิเก็บ บ่มีมีด <laughs> เว้าแล้วเว้าอีก เดี๋ยว อันนี้เป็นรู้สึกว่าเห็ดตัวเนี้ยมันสิมี3ชนิดเด้อค่ะ มันสิมีสีดำ สีเหลือง แล้วก็อีกอันนึงเขาเอิ้นว่า half morel คือมันสิหัวมันสิน้อยกว่านี้ หัวมันสิครึ่งหนึ่งประมาณเนี้ยค่ะ ตัวนี้นี่รู้สึกว่ามันสิเป็นสีเหลืองมั้งคะ เป็นสีเหลืองนะ อันนี้ก็ดอกหนึ่งค่ะ อันนี้มันหลุดมาแต่ไสเนาะนี่บ่ฮู้ว่าคนเตะหรือว่าแม่งกิน อู้นี่ค่ะพี่น้องดอกหนึ่ง อู้นี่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 ว้ายหลายแฮง อู้นี่ค่ะ นี่นี่นี่ นี่นำ โอ้โหย อุ้ย นี่เงา นี่เงาเห็ด อุ๊ยมันเพาะแห้งเด้อค่ะ มันสิเพาะแห้ง นี่เป็นเทื่อแรกที่ทายาเก็บเห็ดตัวนี้เด้อค่ะ แล้วก็เป็นเทื่อแรกที่เห็นเห็ดตัวนี้นำนะคะ ถามาเป็นปีแล้ว เห็นแต่ในหนังสือ โอ้ย เดี๋ยวนะ มันต้องเอาอันนี้หากมันไว้ค่ะ ให้มันมีเสื้อ แต่ว่าสันนี่สูญพันธุ์นี่ ถ้าเคลียร์นี่มันสิพอแน่นอนเลย แต่ว่ากะขอโทษเด้อค่ะสิบอกว่าย้านงู ย้านเคลียร์ถูกงูน้อย โอ้ มันอยู่นำเหงาไม้ เห็ดตัวนี้เด้อค่ะ มันสิเกิดใต้ต้นไม้บางชนิดเท่านั้นนะคะ มันบ่ได้เกิดทุกต้นไม้นะ รู้สึกว่ามันมีบางชนิดนะ จำชื่อมันบ่ได้ มันสิมี tulip tree แล้วก็อีหยังนะ elm tree อหย่างแบบนั้นค่ะ แล้วอีกอันนึงอีหยังดอก อุ้ย บ่ย้าน ย้านงู ค่ะพี่น้องอันนึง คือบอกค่อยๆนี่ดีใจเด้อค่ะ อุ้ย นี่อันนึง <laughs> พี่น้องจ๋า นี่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 อันนึง นี่ก็อันนึงค่ะ โอ้ย เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อน นี่มันสิมีขาวๆนี่ บ่ฮู้ว่ามันเป็นเสื้อมันบ่เด้อค่ะ โอ้ย โทรศัพท์มื้อนี้เป็นอีหยังบ่นี่ มันบ่ค่อยซูม มันเพาะแฮงเด้อค่ะ จับแฮงบ่ได้ โอ้ มันเบา มันผอแฮง มันพลอยแฮง โอ้ เสียดายมีดเสีย เฮ็ดมีดเสียใส่บ่นี่ค่ะ ว่างหั้นนี่ นี่มันสิเป็นรูเข้าไปทางในเด้ ผ่าออกมามันสิเป็นกลวงๆ ถ้าเป็นกลวงๆ นี่กินได้เด้อค่ะ เป็นกลวงๆ นี่กินได้นะ ใต้ใบไม้นี่ต้องมีแน่นอนค่ะ เดี๋ยวหลายดอกละ นี่ค่ะ เห็นดอกน้อยๆ มันนำ นี่ เห็นดอกน้อยๆ มันนำอยู่นี่ นี่ค่ะ นี่ดอกน้อยๆ มัน หม่องนี้นี่ค่ะ ยาวไปนี่เด้อจ้ะ ที่เห็ด morel มันเกิดนะ รู้สึกว่ามันสิเกิดในบริเวณเดียวกันเด้อค่ะ มันสิเกิดเป็นแบบว่าจุ่มๆ กระจายในบริเวณเดียวกัน มันก็สิมีกลิ่นหอมๆ เด้อค่ะ แต่ว่าก็บ่ได้หอมแฮง แต่ว่ากลิ่นมันหอมนะคะ ก็หลังจากที่ไปเก็บมาเด้อค่ะ ทายากะมาลองเปิดหนังสือเบิ่งนะคะ มาลองเปิดหนังสือเบิ่งนะคะ เอาให้เบิ่งทางหน้าบ่ได้ ย้านมันติดลิขสิทธิ์ หนังสือตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นหนังสือเกี่ยวกับเห็ดที่กินได้ แล้วก็เป็นเห็ดยานะคะ ในหนังสือเล่มนี้เนี่ย เขาบอกว่าเห็ดตัวนี้เนี่ยต้องห้ามกินดิบนะคะ เพราะว่ามันสิมีสาร volatile substances นะคะ เป็นสารระเหยนะคะ ซึ่งสารระเหยในนี้เนี่ยนะคะ มันสิหายไปถ้าเฮ็ดให้สุกนะคะ volatile ก็แปลว่าระเหยนะคะ แล้วก็คล้ายๆ ว่าถ้าเห็ดมันสุกเนี่ย สารตัวเนี้ยมันสิระเหยออกไปนะคะ มันก็สิปลอดภัยนะคะ ก็เป็นความรู้นะ ให้เพื่อนๆ รู้ไว้นะคะ อ่ะ ปะเดี๋ยวทายาสิไปลองผ่าเบิ่งเห็ดเด้อจ้ะ เนี่ยค่ะ เวลาผ่าออกมามันสิเป็นกลวงๆแบบนี้ นี่เวลาผ่าออกมามันสิเป็นกลวงๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ขาของเห็ดนี่นะคะ ขาของเห็ดกับอันนี้เห็ดนี่มันสิต่อกันเลยนะ มันสิต่อกันเลยนะคะ ถ้าเป็น half free morel อ่ะ มันสิบ่ต่อกันนะคะ มันสิเป็นคล้ายๆกระโปรงนะ นี่ตัวนี้มันก็สิเป็นแบบนี้นะ มันสิกลวงนะ แล้วก็ขามันสิต่อกันนะคะ มันสิเป็นรูปๆยักษ์คล้ายสมอง พลอยพลอยค่ะพี่น้อง <laughs> มันพลอยแฮงนะคะ แบบว่ามันพลอยแฮงอะ มันพลอยแบบ เนี่ย พลอยกว่าเห็ดเผาะอีกนะคะนี่ พลอยกว่าเห็ดเผาะ บ่ฮู้ว่าสิเอาไปเฮ็ดกินจั่งใดเด้อค่ะ ถ้าแกงเนี่ย ก็ต้องคนบ่แฮงอะค่ะ ถ้าแกงนี่ต้องคนบ่แฮงอะ เพราะว่ามันคือสิหักหมดเลยอะนะ เดี๋ยวทายาจะลองต้มเบิ่งเด้อค่ะ ว่ารสชาติมันสิเป็นแบบใดเด้อค่ะ เดี๋ยวเอาไปล้างน้ำก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยวสิมาเบิ่งราคาของเห็ดตัวนี้เด้อจ้ะ อันนี้คือราคาที่เขาขายกันค่ะ เป็นเห็ดที่ค่อนข้างแพงพอสมควร เดี๋ยวสิลองกินเบิ่งเด้อค่ะ มันสิเป็นจั่งใด <laughs> มันคือมาคือหนองงัวเด้อเนี่ย <laughs> นี่เด้อค่ะ รสชาติมันเนี่ยนะคะสิคือ มันสิมีเครื่องในงัวน่ะ มันสิมีเครื่องในงัวที่มันเป็นหยักๆอะค่ะ บ่ฮู้ว่าเขาเอิ้นอีหยัง มันสิคล้ายๆแบบนั้นนะคะ จำชื่อบ่ได้นะสิมันสิเป็นหยักๆหยักๆอะค่ะ แบบนั้นล่ะค่ะ แซ่บอยู่ค่ะแซ่บอยู่แต่ว่ามันพลอยนะคะ